โอเค สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง eNAS Channel นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวหลังการใช้งานจริง Smartwatch T-Rex 2 นะครับ ก็อันนี้ผมใช้งานมาแล้ว 1 เดือนนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับมาพูดถึงรูปร่างหน้าตากันเลยนะครับ ก็ตัวนี้หน้าตาจะเป็นนาฬิกาแบบค่อนข้างเป็นสายลุยหน่อยนะครับ ก็คล้ายๆกับตัว Garmin หรือคล้ายๆกับ G-Shock นะครับ ก็หน้าตาค่อนข้างจะเท่เลย ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างทนทานเลยครับ ซึ่งสามารถกันน้ำได้ 100 เมตรนะครับ สามารถใส่ว่ายน้ำได้ ซึ่งตอบโจทย์กับสำหรับนักกีฬาที่ต้องการนำไปใส่ว่ายน้ำนะครับ ซึ่งผมใส่ในการอาบน้ำทุกวันก็ไม่มีปัญหาเรื่องกันน้ำครับ
มาดูสำหรับฟังก์ชันการออกกำลังกายนะครับ ก็ไปที่เซตนะครับ ก็จะดูได้ว่าตัวฟังก์ชันการออกกำลังกายค่อนข้างมีหลายรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งจากตัวนี้มีตั้งแต่วิ่งนะครับ วิ่งกลางแจ้ง เดิน วิ่งลู่ไฟฟ้านะครับ หรือปั่นจักรยานว่ายน้ำ หรือปีนเขาก็มีนะครับ กล้ามเนื้อก็มี หรือไตรกีฬาก็มีพวกสกีก็มีนะครับ หรืออื่นๆก็ยังมีอีกเพิ่มเติม ตัวนี้ปั่นจักรยานว่ายน้ำกีฬากลางร่ม กีฬาในร่มนะครับ มีอะไรบ้างก็โอ้เยอะแยะมากมายเลย มีโยคะด้วยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลยยิงธนูขี่ม้ามีครบหมดเลยนะครับ การขับรถก็มี ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยแอปพลิเคชันที่ใช้จะเป็นแอปพลิเคชัน Zepp นะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับตัว Amazfit T-Rax 2 ได้เลย ก็บอกการทำงานค่อนข้างครบนะครับ ตั้งแต่ก้าวเดิน การนอนของเรานะครับ ว่าเมื่อคืนเรานอนไปกี่ชั่วโมง หลับลึกหรือเปล่า หรือตื่นในช่วงเวลาไหนนะครับ ก็บอกตอนนี้เลย อย่างตอนนี้ก็มีในส่วนของอัตราการเต้นของหัวใจ อันนี้ผมตั้งให้ตัวนาฬิกาตรวจสอบทุกๆ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ PAI แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราใช้ในการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งกลางแจ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ ตัวแอปพลิเคชันจะแจ้งเตือนนะครับว่านาฬิกาเรา เหลือแบตเตอรี่ต่ำกว่า 10% ให้เราชาร์จนาฬิกานะครับ ก็ แอปพลิเคชันก็แจ้งเตือนในส่วนนี้ ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะครับ หน้าปัดนาฬิกามีให้เลือกมากมายเลยครับตั้งแต่ ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะครับ หน้าปัดนาฬิกาจะมีให้เลือกมากมายเลย ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นหน้าปัดนาฬิกาฟรีนะครับ ก็สามารถมาเลือก ใช้งานกันได้ ซึ่งมี สวยๆมากมายนะครับ ทั้งแบบสปอร์ตหรือแบบคลาสสิกนะครับ ก็เลือกให้เหมาะกับสถานการณ์การใช้งานได้เลย ตัวนี้
สำหรับแอป Zepp นะครับ สามารถ ที่จะดึงข้อมูลมา เข้ามาที่แอปสุขภาพของตัว iPhone ได้เลยนะครับ ก็คือ เราสามารถดูได้นะครับว่า แต่ละวันเรามีการก้าวเดินเท่าไหร่ พลังงานที่ใช้งานไปกี่แคลอรี่นะครับ หรือว่าการเดินเราเดินระยะเท่าไหร่กี่กิโลเมตร วันนี้เราเดินไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การนอนนะครับ สามารถซิงค์มาที่แอปสุขภาพของตัว iPhone ได้เลย การเผาผลาญแคลอรี่นะครับ ก็ดูได้เลยว่า ตัวแคลอรี่ที่ใช้งานไปในวันนี้เราใช้งานไปเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ จากที่ผมใช้งานการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยชาร์จเร็วมากครับ ไม่ถึงชั่วโมงก็เต็มละ การใช้งานแบตเตอรี่ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ก็คือ ตัวนี้เปิดฟังก์ชันครบ ไม่เปิดอย่างเดียวก็คือแค่ Always on Display ซึ่งสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ประมาณ 14 วันนะครับ ก็คือ 2 สัปดาห์ในการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งผมชอบมากในส่วนนี้ เป็นสมาร์ทวอทช์ที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้าง ยาวนานนะครับ แล้วก็ถ้าเปิด Always On Display นะครับ ผมลองจับเฉลี่ยนะครับ ก็ได้ประมาณวันหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่หายไปประมาณ 8-9% ซึ่งก็อยู่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ